สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกัน เหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง แชนเนลกับจานส้ม IPM ช่อง226ครับ TV โค้งชาวระนองครับกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับวันนี้ผมสรายุทธเป็นผู้ดำเนินรายการนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบและก็รับชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มและก็ออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับบ่าย 2ถึงบ่าย 3และก็ตี 2ถึงตี 3ในส่วนของวันอาทิตย์เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครับในเวลาเดียวกันแต่ว่าวันอาทิตย์เราออกนอกห้องส่งนะครับนอกออกสตูดิโอเราไปถ่ายทำด้านนอกนะครับเหมือนกับอาทิตย์ที่ผ่านมาเราพาท่านไปในงานอาบน้ำแร่แล่ระนองนะครับซึ่งคืนนี้ก็ยังคงมีบรรยากาศของงานอาบน้ำแร่แล่ระนองมาให้ชมกันเหมือนเดิมครับ มาถึงเรื่องราวคร่าวแรกกับเป็นเรื่องของวิทยาลัยเทคนิคระนองกับก็จัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกในศึกมหากุศลชิงแชมป์ประชันเสียงนกกรงหัวจุกเพื่อทำการจัดหารายได้ในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับขังนะครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวหน้าวิทยาลัยเทคนิคระนองเช่นว่ารถจอดกันเต็มนะครับที่สำคัญกลางสนามนกกรงหัวจุกไม่รู้กี่ร้อยตัวเต็มไปเสียหมดครับ คณะกรรมการวิทยาลัยเทคนิคระนองกับจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกศึกมหากุศลชิงแชมป์ประชันเสียงนกกรงหัวจุกเพื่อหารายได้จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาโดยมีผู้ให้ความสนใจส่งนกกรงเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับขังครับ โดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาที่สนามฟุตบอลวิทยาลัยเทคนิคระนองกับนายนิดอุยเตเคงประธานคณะกรรมการวิทยาลัยเทคนิคระนองครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองนาย ตุลวิทย์สมจิตนะครับ คณะกรรมการคณาจารย์และก็เจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคนิคระนองก็ได้รวมกันจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกเข้าใจชื่อศึกครั้งนี้ว่าศึกมหากุศลชิงแชมป์ประชันเสียงนกกรงหัวจุกริกไม่ริกนะครับบางคนดิดนิ้ว ให้นกตัวเองขั้นเลยโดยมีผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกกับนำนกกรงเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคับขัง นายนิดอุ้ยตะเกงกับประธานคณะกรรมการวิทยาลัยเทคนิคระนองก็กล่าวว่าทางคณะกรรมการและคณะอาจารย์ได้จัดงานแข่งขันนกกรงหัวจุกขึ้นในวันนี้ก็เพื่อเป็นการจัดหารายได้สนับสนุนการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคระนองซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคท่านดุลยวิทย์สมจิต ท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่าน คณะครู อาจารย์ คณะสื่อมวลชน และก็ ผู้ที่เลี้ยงนกที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ หลายๆภาคส่วนได้มาให้เกียรติกับวิทยาลัยเทคนิคในวันนี้ นะครับ อันดับแรกก็ต้องกราบขอบพระคุณทางคณะอาจารย์คณะครูคณะผู้บริหาร ที่ร่วมทำกิจกรรมนี้มา และก็ต้องกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนที่ได้เข้ามาช่วยเหลือประชาสัมพันธ์ให้กับ กิจกรรมครั้งนี้ และสุดท้ายก็ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ที่เลี้ยงนก ชื่นชมนกทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมของวิทยาลัยเทคนิคในครั้งนี้ นะครับ ในการจัดการแข่งนกกรงหัวจุกครั้งนี้ ทางวิทยาลัยเทคนิคและก็คณะกรรมการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคได้มีวัตถุประสงค์ เพื่อจะจัดหาโปรเจคเตอร์ ให้กับการเรียนการสอนของเยาวชน และก็ เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน เพราะว่าต้องกราบเรียนว่างบประมาณของ ทางส่วนราชการ ที่ให้กับวิทยาลัยเทคนิคเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ค่อย พอใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับก็เลยเกิดกิจกรรมครั้งนี้ ทีนี้ในการจัดทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย ก็ต้อง กราบขอบพระคุณทาง คณะ ที่จะจัดนกนะครับซึ่งมาได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมการศึกษาและก็ผู้บริหาร ในเรื่องการจัดกิจกรรม นะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณและก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมแข่งขันหรือมาเป็นกรรมการมาช่วยจัดสรร สนับสนุน นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและก็ขอ ให้การแข่งขัน นกครั้งนี้ เป็นไปด้วยความราบรื่น และก็ขอให้ทุกท่านที่มาให้การสนับสนุน โชคดีมีความสุข นะครับและก็ขอให้ ท่าน เสร็จจากกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ขอให้กลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ และโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ
ทางด้านนายตุลวิทย์สมจิตกับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองก็กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้กับได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายกับจะนำไปจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาโดยเฉพาะเครื่องใช้โปรเจคเตอร์กับที่จะจัดซื้อให้กับทุกแผนกไว้ได้ใช้งานเพื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายดุลยวิทย์สมจิต ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนอง วันนี้ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันนกกรงหัวจุกขึ้นมา มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์การศึกษา โดยเฉพาะโปรเจคเตอร์ เนื่องจากกระผมเห็นว่า ในการจัดการศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพนักศึกษานั้นจำเป็นต้องมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย สิ่งที่ พวกผมและรองผู้อำนวยการรวมทั้งกรรมการวิทยาลัยคิดขึ้นว่าทำอย่างไรเราจึงจะพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนของเราเด็กจังหวัดระนองของเราได้มีคุณภาพได้มีมาตรฐาน สามารถที่จะมีทักษะทางวิชาชีพ มีความรู้มีฝีมือสู้กับ คนจังหวัดอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นการระดมสรรพกำลังทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะพัฒนานักศึกษาของเขาขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนทั้งผู้ บริจาคและชมรมเลี้ยงนกรวมทั้งกรรมการตัดสิน ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคระนอง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสครั้งต่อไปที่เราจะพัฒนาคุณภาพของเด็กของเรา ท่านทั้งหลายคงจะให้ความสนับสนุนพวกเราอีกต่อไปครับผมในนามวิทยาลัยเทคนิคระนอง คณะครูเจ้าหน้าที่ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ
สำหรับการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกศึกมหากุศลชิงแชมป์ประชันเสียงนกกรงหัวจุกในครั้งนี้ครับมีการแข่งขันประเภทที่1คือดาวรุ่งสากลมีผู้ส่งนกเข้าร่วมการแข่งขัน96ตัว และก็ประเภทที่2 4ยกรวม8ดอกนะครับให้เราถ้าคนไม่ได้เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกมารู้ไหมว่า4ยก8ดอกคือปันปลื้มนะครับก็มีผู้ส่งนกกรงหัวจุกเข้าร่วมการแข่งขันถึง128ตัวนะครับริกไม่ริกริกไม่ริกเนี่ยเป็นน้องชาวใต้เราชอบเล่นนกกรงหัวจุกกันนะครับบางคนริกไม่ริกผมไม่ริกป้างแกงเลยนะครับก็ไม่แกงกับนกกรงหัวจุกกันก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับเซียนนกกรงหัวจุกทุกๆคนทุกๆท่านครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันศึกมหากุศลชิงแชมป์ประชันเสียงนกกรงหัวจุกเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาที่วิทยาลัยเทคนิคระนองนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดก็นำไปจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษา ให้กับน้องๆนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคระนองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดซื้อเครื่องใช้โปรเจคเตอร์ให้ถูกแผนกนะครับไว้ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้มีการเรียนการสอนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีประสิทธิภาพให้กับน้องๆต่อไปต้องขอขอบพระคุณกันด้วยนะครับนั่นคือเรื่องของการแข่งขันนกกรงหัวจุกจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะใน14จังหวัดภาคใต้ไม่ต้องห่วงกับนกกรงระนองบ้านเราก็ไม่ธรรมดานกกรงบ้านเราเสียงดังเลยกรุกกรุกกริกกริกริกริกนะครับทำไมริกป้างตูกทันทีนะครับเสร็จจากนกกรงหัวจุกกันแล้วในภาคค่ำเราก็ไปเยี่ยมเยียนไปเที่ยวงานอาบน้ำแร่เลระนองซึ่งบรรยากาศในงานอาบน้ำแร่เลระนองในคืนวันที่2ก็ยังคงเป็นไปด้วยความคึกคักไม่ว่าจะเป็นในโซนของ นิทรรศการต่างๆโซนน้ำแร่วิถีชุมชนนะครับร้านกาชาดถึงเหมือนแต่ว่าก็มีฐานผู้ว่าราชการจังหวัดระนองไม่รู้ฐานกิจหรือฐานขึ้นมาเป็นโกชกมันไปที่เองเลยนะครับและนุกน่านกันเต็มที่นะครับแจกรางวัลกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับนอกจากนั้นแหละพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็ยังให้ความสนใจในเรื่องของนิทรรศการในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่มีภายในงานไม่ว่าจะเป็นเวทีกลางนะครับที่มีกิจกรรมการแสดงบนเวที ในส่วนของร้านกาชาดอย่างที่บอกไปว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านเป็นพิธีกรเองเรียบร้อยนะครับแล้วก็จับแจกกันบนนั้นเลยเคยได้รางวัลไปเสื้อจะมีเสียงกริ่งดังขึ้นเลยมีแววควายแวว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 นะครับก็โห่กันทางงานนะครับบางคนก็หวังว่าจะได้รถจักรยานยนต์หรือว่ารถเครื่องปรากฏว่าเอาไปแต่รถจักรยานรถทีบนะครับบางคนก็ได้ร่มเอาไปนะครับบังร่มบังแดดกันบางคนก็ได้เฟบนี่เห็นว่าบางคนนี่ไปเปิดร้านค้าได้เลยนะครับได้ถังยาซี่ควันน้ำยาล้างจานนี่ก็ท่านนี่เราได้มาเป็นตุ้งเลยทางน้ำยาล้างจานทางเฟบทาง ยาซี่ควันคุณมันตนาว่าเดี๋ยวจะเอามาเปิดร้านสบายสบายนะครับ งานเทศกาลอาบน้ำแร่แลระนองประจำปี 2556 ครับยังคงดำเนินไปอย่างคึกคักมีประชาชนก้าวมาท่องเที่ยวงานกันอย่างมากมายทั้งในโซนกงนิทรรศการ น้ำแร่วิถีชุมชนรวมไปถึงเวทีกลางที่ยังมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับนอกจากนั้นที่ร้านกาชาดก็มีการแจกรถจักรยานยนต์เป็นคันที่สองรวมถึงรางวัลใหญ่อื่นๆที่ออกกันเพียบนะครับคนลุ้นกันเป็นเต็มที่เลยนะครับเพราะเขาแจกจริง เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนที่สองของงานเทศกาลอาบน้ำแร่เลระนองประจำปี 2556 ซึ่งยังคงมีความคึกคักนะครับมีประชาชนนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในส่วนของนิทรรศการน้ำแร่มีชีวิตวิถีชุมชน การแสดงการร่ายรำสะท้อนเวทีแห่งชีวิตของชาวพม่าบนเวทีวัฒนธรรมการจำหน่ายอาหารและสินค้าพื้นเมืองจุดแวะถ่ายภาพที่จำลองวิวทิวทัศน์ช่วยๆของจังหวัดระนองก็ยังคงได้รับความสนใจมีผู้กล้าผู้แวะชมแล้วก็ถ่ายภาพกันอย่างมากมายแต่ว่าเราแอบไปถ่ายภาพสามมิติกันเลยนะครับกงรู้สึกจะเป็นของเทศบาลเมืองระนองนะครับเขาจัดไอ้ห้องถ่ายภาพเป็นถ่ายภาพสามมิติเราไม่รอชาไม่รอจี้ไม่รอปลาเลยพอเห็นป้างเดินก็ไปปึ้งใต้เลยนะครับช่วยงานมาก บรรยากาศร้านกาชาดก็ยังคงคึกคักครับมีการตักนาวากาชาดเล็กรับโค้งรางวัลกันมากมายโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็บอกว่าโค้งรางวัลได้มาฟรีๆเพราะฉะนั้นเราไม่มีกักเราแจกอย่างเดียวนะครับโค้งรางวัลชิ้นเยอะๆก็ทยอยออกกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีรถจักรยานหรือว่ารถทีบนะครับรถจักรยานยนต์รถเครื่อง รถเครื่องก็ออกแต่ว่าที่ออกบ่อยมากที่สุดหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนชาวระนองใช้หมวกกันน็อกเพื่อการป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นและก็สิ่งที่สำคัญท่านบอกว่าเรื่องหมวกกันน็อกนี่เราได้รับรางวัลเป็นอันดับ2หรือ3นี่แหละของประเทศไทยที่มีการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนใช้หมวกกันน็อกมากที่สุดเพราะฉะนั้นในงานนี้กาชาดแล้วหมวกกันน็อกมาแจกกันบันเทิงเลยหลายๆคนได้หมวกกันน็อกไปยิ้มใบจ้อยกับลานพุ่มได้ไปลูกหนึ่งกันเน้นว่าเอาไปเทรขี่รถตีบตี นะครับและก็มีผู้โชคดีกับ ที่มาจากเกาะที่ไหนรับรางวัลจักรยานยนต์กลับบ้านลงเรือไปขึ้นเกาะที่ไหนต่อไปขึ้นไปกี่บนเรือกี่บนเกาะนะครับแต่ว่าเกาะที่ไหนก็มีนนในกี่แหละนะครับ
สักขีพยานเอาแล้วครับเกาะสินไหจะมีรถจักรยานยนต์ไปหมุนเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวบนเกาะสินไหไม่รู้จะเป็นคันแรกหรือไง
60 บาทครับ
60 บาท
คนละ 3ใบ60 บาท
โอ้โห
ยอดนะคะมากับดวงจริงๆนะคะ
แต่60 บาทของท่านยังมีสิทธิ์ได้ตู้เย็นยังมีสิทธิ์ได้ทีวียังมีสิทธิ์ได้รางวัลอื่นๆอีกเยอะ
จักรยานยังไม่ออกนะคะ
ครับเอาช่วยเอาจักรเอารถลงไปด้วย
พี่น้องชาวนะรอง
ดูนะจักรยานเบอร์19นะคะ
เราเคย มี สร้างเงินต่อนะ สร้างเงินต่อนะมาสร้างปัญญาให้กาชาติไทย
ครับโชคดีแล้วครับเป็นนะครับจักรยานออกแล้วจักรยานหนึ่งคันไปได้เลย
กันจักรยานคันนี้สวยจังเพราะสีสันเป็นสีชมพู
နံပါတ် တစ်ဆောင်မ 20ပါ နံပါတ်တစ်ဆောင်မ20ပါ
คิดดูให้ดี
ကျွန်တော်တို့စု ကြီးများပေး နေပါ
ขอขี่ที
ลงไปด้วยครับ เอาไม่ใช่อ่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ
ในส่วนของการแสดงนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆกับยังคงได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเช่นบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่นำงูทะเลและก็สัตว์ทะเลต่างๆมาได้ชมกันเป็นๆในส่วนของเวที กลางนะครับค่ำคืนที่สองก็จะมีการประกวดกับร้องเพลงไทยลูกทุ่งยิ่ง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมด 20 คน ซึ่งมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ เนื่องจากปีนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้แข่งขันจากทั่วประเทศเข้ามาร่วมการแข่งขัน ซึ่งทำให้มีนักร้องเสียงดีๆมากมายเข้าร่วมการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันก็ปรากฏว่ารางวัลชมเชยมี2รางวัล คือนางสาววิภาวีป้านินและก็นางสาวปณิตาซี่ม่วง รับเงินรางวัล3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง รองชนะเลิศอันดับ2กับได้แก่นางสาววรินดา กุ้งหลานะครับรับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง และก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่เด็กหญิงสโรจาบุญรักษาจากอำเภอกะเปอจังหวัดระนองกับรับเงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง และก็ผู้ที่คว้าแชมป์นักร้องลูกทุ่งบนเวทีงานอาบน้ำแร่ และระนองประจำปี 2556 ได้แก่นางสาวชมพูเน็กนะครับชื่อด้วยชมพูเน็กนะครับไมเกตนักร้องสาวจากจังหวัดชุมพรรับเงินรางวัลจำนวน 15,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง
ตอนนี้เหลือสองนะคะ
ครับ
รางวัลหนึ่งชนะเลิศรางวัลหนึ่งรองอันดับหนึ่ง
หลายคนเมื่อกี้ผมลงไปบอกว่า
ค่ะ
ลุงหนอมช่วยสัมภาษณ์หน่อยสองคนสุดท้ายร้องเพลงได้พูดได้ไหม
ค่ะ
ผมก็เลยต้องสัมภาษณ์น้องเป็นคนที่ไหน
เป็นคนชุมพรค่ะ
คนชุมพรครับ แต่ปีนี้ผมไม่เกี่ยวนะ คนชุมพรเพราะปีนี้เปิดโอเพ่น เรียนหนังสือไหมครับ
จบปริญญาตรีแล้วค่ะ
จบปริญญาตรีก็อย่างน้อยต้อง20 กว่า20เท่าไหร่
25 ปีค่ะ
25 ปีเป็นเจ้าเพศเหลือเชื่อคนเป็นเจ้าเพศมาร้องเพลงได้ครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยจริงๆผมเล่น
เขาก็ร้องได้ทุกอายุ
ทุกวันทำงานที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานสวัสดิการและสังคมแรงงานจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับอยู่กับท่านผู้ว่าพีรศักดิ์หินบางเก่านะฮะฝั่งนี้ครับ ชื่อครับ จะได้น้องอย่าเย็บเยอะ ชื่อครับ
ชาบุญรักษาค่ะ
ดังๆ
สโรชาบุญรักษาค่ะ
บ้านอยู่
กาบุรีค่ะ
กระบุรีครับ อายุเท่าไหร่
14ค่ะ
ไอ้โต้ยจบข้ามหลุมเร็ว อายุ14 ปีครับอายุ25โทนเสียงต่างกันราวฟ้ากับดินแต่ไม่แน่เด็ก14ล้มช้างครับ ไม้ไทสันยังหลับมาแล้วครับ เนาะไม่มีอะไรแน่นอนถ้าไม่ได้เสียใจไหม
ไม่เสียใจ
ไม่ต้องเอาตา ถ้าไม่ได้เสียใจไหม
ไม่เสียใจค่ะ
ครับ สองคนนี้แหละไม่รู้ใคร ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้ ผู้ที่ขับร้องเพลง นี้ครับ
นางสาวชมพูเนตรไม้เกตนะคะ
สิบนิ้วพนมก้มลงกราบแม่ วันนี้ไม่แน่ ลูกแม่จะตกงานไหม เห็นคนเป็นหมื่นไร้ งาน
ค่ะและนี่ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงนะคะ นางสาวชมพูเนตรไม้เกตนะคะ
แต่ 12นะ
แล้วก็
แต่ปีหน้าเธอต้องขึ้นยืนบนนี้ร้องแข่งกับเขาเข้าใจไหมลูก
<laughs>
เพราะมันข้ามรุ่นนะนี่14ครับโทนเสียงยังเล็กนี่เขาเป็นสาวแล้ว
ค่ะ
นะฮะเอาโอเคไม่เป็นไรงานนี้ไม่เกี่ยง13สู้กันได้หมดครับไม่เป็นไรฮะขอเชิญท่านประหลัดจังหวัดมอบรางวัลผู้ที่ได้รางวัลที่2 ชื่อ
มอบรางวัล ที่สองนะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงสโรชาบุญรักษานะคะ
เนาะเดี๋ยวได้มอบที่หนึ่งก่อนครับมอบที่หนึ่งก่อนมอบที่หนึ่งก่อนครับที่หนึ่งก่อนครับ
ชนะเลิศประจำค่ำคืนนี้นะคะรับเงินเพื่อรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนางสาวชมพูเนตรไม้เกตนะคะขับร้องบทเพลงขอโทษแม่ของสุนารีราชสีมานะคะ
ครับ ครับก็โอเคทุกคนปรบมือให้สรุปว่ากรรมการเยี่ยมมาก นะครับ
แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะเด็กหญิงนะคะสโรชาบุญรักษาค่ะ
สำหรับงานอาบน้ำแร่เร่ระนองกับยังคงมีไปจนถึงคืนวันที่ 30 มีนาคม 2556 ที่ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองต่อเนื่องกันถึงส่วนสุขภาพเทศบาลเมืองระนองซึ่งในคืนวันที่ 25 มีนาคมที่จะถึงนี้กับจะเป็นการประกวดธิดาน้ำแร่ที่เวทีกลางกันด้วยก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองที่เคารพทุกๆท่านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวเทศชาวพม่าเลยนะครับไปร่วมงานอาบน้ำแร่ เล่ระนองกันนะครับในทัศการบูธต่างๆก็จัดกันอยู่ในส่วนสุขภาพนะครับประตูทางเข้าก็ไม่เห็นเลยนะครับอยู่ตรงกลางร้านค้าในส่วนของกาชาดจังหวัดระนองก็ไปจัดการออกสลากรางวัลกาชาดปรากฏว่าทางรถเครื่องตู้เย็นTVออกกันกรึบกรับกรึบกรับก็ขอเรียนเชิญชวนกับศิลปินน้องชาวระนองนะครับจนถึงวันที่30 มีนาคมขอเชิญเที่ยวงานอาบน้ำแร่เล่ระนองครับนั่นคือสิ่งดีๆที่เรานำมาบอกเล่ากันในช่วงแรกของรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับซึ่งไปเจอท่านผู้ชมที่ในงานอาบน้ำแร่ในระนองนี่เลยไปถึงก็ช่วยแก้นเลย คุณสุรยุทธ์ใจไม่ใจบอกครับการุณาอ่านก้าวไว้จาจาจัดจัดเห็นว่าอยากแก้เพลงว่าตามไม่ทันนี่แหละก็ว่าตามไม่ทันเราว่าเราพยายามอ่านธรรมดาธรรมดาแล้วแต่จริงเลยแต่ผมกว้างเล่แล้วเราก็ไปพูดพูดพูดเหมือนไขว่สายตายเลยนะครับบางทีบางคนกว้างไม่ทันไม่รู้พูดไรปรับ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 ไปแล้วไม่รู้แก้ไปไหนก็จะพยายามก็ว่าทางสรายุทธทางวันหน้านะอ่านข้าวดีแล้วแต่ว่าเร็วไปนะครับครับก็ประคุณสำหรับกันติชมนะครับตีกันเข้ามาได้ชมกันเข้ามาได้จะด่าจะหวาก็ได้ไม่พรือนะครับเพื่อการปรับปรุงแก้ไขให้ผมเป็นพี่น้องทุกๆคนได้รับรู้รับทราบกันอย่างชัดเจนท่องแท้แน่นอนทางช่องระนอง Channel กับจานชม IPM 226กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับเรานำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาบอกเล่าให้ผมเป็นพี่น้องได้รับรู้รับทราบรับชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8ถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มแล้วก็ออกอากาศจำบ่าย 2ถึงบ่าย 3ตี 2ถึงตี 3ติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านต่างช่องระนอง Channel จัดชม IPM ช่อง226ครับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย